ไต่ไปทางไต่เลย
อ่าอ่า จัดมา
อืม ยอดมือลงอีก
ของแซ่บครับของแซ่บ
อืมอืมอืม
อืม ได้ขันหนึ่งพอดีเลยพอ
เดี๋ยวนะมันเต็มไป
โอ้
เต็มไป
เปิดดูก่อน ไหลแล้วพอ โอ้ยเกือบล้นแล้ว ของแท้นะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> นมวัวสด <laughs> เออจากพ่อทรายนะครับวันนี้
นี่
จัดให้
นะเอาไป
นมวัวสดนมวัวสด เราจะมาแก้มกับ ผัดหนูนะครับ หนูนาได้หนูนามาสามตัวสี่ตัว นี่ผมมาหาเชฟคืนนี้ <laughs> เออก็คือไปดูหมอลำกันมาร้อนกันหมดแล้ว
เจ้ากลับเมื่อไหร่ก่อน
พรุ่งนี้จะ
มื้ออื่นไปอีก
โอ้ยมือจะกลับแล้ว
โอ้ เมาเหล่าสีเพียวๆขึ้น
กระเพราเตรียมรอ
เนี่ยเจ้าเอา
โอ้ย
กินหนูนา
แต่ขนาดว่าเมา
กินกินน้ำนมไปก่อน
ลิ้นกินเอง
หนูนามาแล้วนี่นี่ ตัวใหญ่ตัวเล็ก หาได้แค่นี้ นี่น้ำแก้ม <laughs> โอ้แรง
แรงจะกลับบ้านไม่ได้ ขอแก้ก่อนไงก็สยบนะ วันนี้
อืม
ยังเนี่ยเราโทรให้ซ้าย
อืม
อยู่ศาลเนาะ เนื้อไอ้แข แต่มันเสียบไม่ย่างนะ
ครัวครัวไป อ่ะกินนมก่อนบำรุงร่างกาย ของหายากแล้วสมัยนี้หนู อันนี้พี่น้องจวด
แข็งแท้เลย
เออ เออ
สับละเอียดไหมตัวนี้ดูแข็ง
ตัวใหญ่ต้องสับละเอียดหน่อยเคี้ยวง่ายๆเลยครับ ของแท้ ดูกล้ามของเชฟด้วย <laughs> ได้เวลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้แกรอแป๊บนึง <laughs> หาเงินถึงนี่เพื่อ จวดแล้วเดี๋ยวเวลาจวดแล้วพี่น้อง โอ้ กินได้แน่นอน <coughs> นั่น ใส่แบบนี้ใช้ได้ เข้าจมูกแล้ว ไม่พอ เฮ้ยเฮ้ยของแท้
ก็
อืม
กินหลาย
อืม อืมเจอหนูแล้วครับ คั่วให้แห้งก่อน เชฟบอกอะไรแน่ ได้เชฟยังไอเลย แท้แน่นอน เดี๋ยวทองคำอีกวันนี้หนู แซ่บพี่น้องแซ่บ โรยน้ำนิดนึงเนี่ยล้างครกด้วย เดี๋ยวก็ใส่ไปกะเพราละ ออกไปก่อน
เดี๋ยวผมรถขึ้นหน่อย
หน้าบ้านประตูรั้วก่อนประตูรั้วกับหน้าบ้านแล้วก็ห้องนอนแค่นั้นใส่กันไว้แค่นั้นเองสามดอก อย่างอื่นก็ใช้ก็ทำอื่นไปก่อน ใส่กะเพราแล้วจ้ะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอกินนะจ๊ะ ในเวลาโซยแล้วครับนี่ เชฟเปิดงานก่อน
อื้อหือ
ลุงไหวลุงไหว มากินหนู พอดีเลย
มาอีกแล้ว
อืม โอ้เสียบหลาย อืมจับ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวกูโดดไปสองเลย ลูกผลเลย
หนูนาคน หนูนา อ่ะมีตับหนูด้วย
นี่
อืม ทอดเด็ดเลยตับหนูตับเจอพอดี เอาลงฮะ
เอามา
อืม
จะตักไปกินมึงได้เลย
เดี๋ยวไปครับ
เดี๋ยวลูกโดด
ติดตามนะครับ